เพิ่งตอบว่าเมาคือแล้ววันนี้เมา
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามยโสธรานะคะ วันนี้เราอยู่ที่
ลองบอกกันเลย
หอพักเนาะนะคะ อยู่ที่หอพักนะคะ ซึ่ง ดีใจนะคะที่ได้มาแถบ จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่นะที่นี่ประมาณกี่วันนะสอง
2 วัน 2 วัน 4 คืนมั้งนี่ เดี๋ยวหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์
สอง สามคืน
จันทร์ 3 วัน
3 คืน 4 วันไหม
4 วัน3 วัน 4 คืน
3 วัน 4 คืนนะ
4 คืน
ค่ะ นั่นแหละก็เลยได้มา เที่ยวนะคะ แล้วก็ได้มาจัดการธุระของตัวเองด้วยนะคะ มาวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าความประทับใจนะคะว่าจากการเดินทางไปนมัสการนะคะ พระบรม มธาตุนะคะขามแก่นหรือ พระ ธาตุขามแก่นนะคะ ที่ เป็นแหล่งชุมชนโบราณ แล้วก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน แล้วก็เก่าแก่ แล้วก็มี ตำนานนะคะผสมผสานกลมกลืนอยู่ นะคะ พระธาตุขามแก่นเนี่ยนะคะเป็นปูชนียสถานสำคัญของจังหวัดขอนแก่น นะแล้วก็เป็นที่เคารพแล้วก็สักการะนะคะอย่างมากเลยของชาวจังหวัดขอนแก่น และก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็เดินทางมากราบไหว้บูชาอยู่ในทุกๆวันบ่อยครั้งจากการที่ พวกเราได้ไปไหว้เนี่ยก็ได้มีผู้คนเข้ามากราบไหว้ไม่ขาดสายเลยนะคะ ซึ่งพระธาตุขามแก่นเนี่ยนะคะได้ตั้งอยู่ในบริเวณวัดเจริญภูมินะคะบ้านขามนะคะตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองอยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะน่าจะสักประมาณ30 กว่าโลนะคะ ซึ่ง สามารถ เดินทาง ไปตามถนนนะคะสายขอนแก่นกาฬสินธุ์นะคะแล้วก็ เลี้ยวซ้ายนะคะหลักกิโลที่ 12นะคะบ้านโคกศรีนะคะเป็นถนนลาดยางตลอดมีป้ายบอกทางไปพระธาตุด้วยนะคะซึ่งทำให้เราได้เห็นเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะ ติดตามได้หรืออาจจะสามารถกด GPS ก็ได้นะ แต่ว่าที่อาจารย์สามารถไปได้เลยโดยไม่ต้องกด GPS นะก็คือว่าเราได้เคยมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นนะคะเราก็ได้นั่งรถโดยสารนะคะผ่าน
ประจำทาง
พระธาตุนะคะแล้วก็ทำให้เราได้เห็นแล้วก็ไปมาบ่อยครั้งนะคะแล้วก็ห่างจากนั้นมาเกือบ7 ปี มาวันนี้นะคะอาจารย์ก็ได้มาทำธุระที่นี่อีกนะคะก็ได้ไปแวะกราบไหว้สักการะบูชาซึ่ง มีความตั้งใจว่าถ้ามาที่ขอนแก่นทุกครั้งนะคะถ้ามีเวลาที่ไม่เหลือบากกว่าแรงอย่างไรก็จะสละเวลาในช่วงหนึ่งในการเข้าไปกราบนมัสการองค์พระธาตุนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีแล้วก็งดงามแล้วก็เป็นสิริมงคลกับตนเองด้วยนะคะนั่นเองเนาะ ทีนี้ พระธาตุขามแก่นเนี่ยนะคะถือว่าเป็น พระธาตุที่ อาจารย์มีความเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างมากแล้วก็ เป็นพระธาตุที่ มีประวัติศาสตร์มายาวนานแล้วก็เป็นพระธาตุองค์หนึ่งที่ สามารถ เชิดหน้าชูตาแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้านศาสนานะคะด้านโบราณสถานโบราณวัตถุ ได้อีกแห่งหนึ่งนะคะในอนาคตนะคะจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะต่อไปจะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามามากมายเหลือเกิน ทีนี้เรามาดูประวัติและก็ตำนานพระธาตุขามแก่นนะคะว่าตำนานพระธาตุขามแก่นเนี่ยนะคะเรียกเดิมว่าพระธาตุบ้านขามนะซึ่งตำนานความเป็นมาหรือประวัติเนี่ยไม่ได้ระบุหรือไม่ได้มีเอกสารลายลักษณ์อักษร นะคะ ที่ สามารถอ่านได้ เข้าใจหรืออาจจะเป็นประวัติที่ปะติดปะต่อนะคะจากการเล่าขานจากการสืบทอดหรือแต่อย่างใดนะคะ แต่ พระราชสารสารธรรมมุนีเนี่ยกันประภัสโรเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเนี่ยได้มีโอกาสไปนมัสการพระบรมธาตุจึงดำริว่าจังหวัดขอนแก่นควรมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะประจำจังหวัดบ้างจึงได้สืบเสาะจนพบพระธาตุบ้านขามที่บ้านขามธาตุใหญ่และได้สืบเสาะประวัติความเป็นมาก็ไม่พบจึงให้ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าประวัติและเรียบเรียงใหม่โดยมีหลายสำนวนตามตำนานขามแก่น ปัจจุบันเป็นสำนวนของนายสมควรพละกล้าเรียบเรียง นะคะ และคณะกรรมการตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีความน่าเชื่อถือ อย่างมากนั่นเอง นะคะแล้วก็ จะเป็นประวัติที่ได้จากการ สัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่นะคะที่เคยอยู่ที่นั่นนะคะว่า อย่างไรแบบไหนนะคะแล้วก็มารวบรวมเรียบเรียงแล้วก็ ร่างสำนวนขึ้นมานะคะ พุทธศักราช 2498 2499 เนี่ยพระราชสารธรรมมุนีกันประภัสโรเนี่ยได้ทำการบูรณะพระธาตุบ้านขามเปลี่ยนยอดเดิมที่เป็นไม้นะคะเป็นฉัตรโลหะนะคะและเปลี่ยนชื่อจากพระธาตุบ้านขามเป็นพระธาตุขามแก่น และวัดบ้านขามเป็นวัดเจริญภูมิ นะคะและมีการ รณรงค์ให้ ชื่อเมืองขอนแก่น เพี้ยนมาจากบ้านขามแก่นซึ่งจากการศึกษาเอกสารต่างๆของประมวลพิมพ์เสนเนี่ยไม่เคยมีคำว่าเมืองขามแก่น มีเพียงชื่อเมืองขอน นะคะขอแก่นนะคะขอระแก่น หรือขอแกนนะคะ หรือขอนแก่น ดังนั้นชื่อเมืองขอนแก่นน่าจะเชื่อได้ว่าเป็นแต่ แรกเริ่มชื่อเมืองขอนแก่นอยู่แล้วไม่ได้เพี้ยนมาจากขามแก่นแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ พระธาตุขามแก่นเนี่ยนะคะมีตำนานนะคะมีตำนานอยู่ที่น่าสนใจอยู่ประมาณ3ตำนานด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมตำนานอีก EP ที่2นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามนะคะ